ลูกนะไม่ต้องรีบนะลูก เดินช้าๆนะลูกนะมองกล้องไว้ลูก ประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้โรงเรียนวัดศรีไกรลาศน้องก็ได้จัดกีฬาสีนะครับนะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถ มาร่วมดูร่วมเชียร์ได้นะครับนะครับมาดูลูกหลานของท่านนะครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรัก ชัง ฮึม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 
อ่ายิ้มไว้นะลูกยิ้มไว้เออ
กีฬา กีฬา เป็นยา
หนึ่งปีเรามีครั้งเดียวเลยสวยๆนะลูก
วิเศษ ฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน
อ่าเรามีคะแนนให้สำหรับขบวนพาเหรดด้วยนะลูกนะขบวนไหนที่
ผล ของการฝึกตน
เดินได้ สวยงามนะครับ
เล่น
ความตรงของแถวความสามัคคีของอ่านักเรียนในสีนะลูกนะอย่าลืมนะมีคณะกรรมการจับตาดูอยู่นะครับ
กีฬาสากล
วันนี้ครับสีฟ้าก็มาในธีมของ
น้องๆ โอเค ไปสุเค โอเคดีมาก ต้องแลบลิ้นมือเดียวแลบลิ้นด้วย จะติดตุ่นจับ รู้หรอท้อง ไปผมนะครับ
เอ๊ะหรือว่าเราถ่ายลุงถ่ายเราหลายรูปเลยนะ แบงค์